เหมือนตัวตลกปลุกกระแสสังคมเหรอ ผมฆ่าคนพวกนั้นเพราะพวกมันแย่มาก คนสมัยนี้มันแย่ทุกคนนั่นแหละแย่พอที่จะทำให้คนเป็นบ้า
โอเคนั่นคือเหตุผลที่คุณเป็นบ้านั่นคือข้ออ้างที่คุณฆ่าคนสามคน
เปล่า พวกเขาร้องเพลงได้ห่วยแตกก็เลยต้องตายนะสิ เออทำไมทุกคนต้องโกรธที่คนพวกนี้ตายด้วยเนี่ย ถ้าเป็นผมตายอยู่ข้างถนนคุณก็จะเดินข้ามผมไปเฉยเลยผมเดินผ่านคุณทุกวันไม่เคยมองเห็นผมแต่คนพวกนี้หรือเป็นเพราะโทมัสเวนอะไรอาวรเขาออกทีวี
คุณมีปัญหากับโทมัสเวนด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ผมมีปัญหา คุณเห็นบ้างไหมว่าโลกข้างนอกมันเป็นยังไงเมอรี่ คุณเคยออกไปจากห้องส่งบ้างไหม ทุกคนเอาแต่แหกปากตะโกนพ่นไฟด่ากันไม่ต้องมีอารยธรรมกันแล้ว ไม่มีใครคิดจะเอาใจเขามาใส่ใจเรา คุณคิดว่าคนอย่างโทมัสเวนจะคิดถึงหัวจิตหัวใจคนที่เป็นอย่างผมไหมเห็นใจคนอื่นนอกจากตัวเองเหรอไม่มีทาง พวกเขาคิดว่าเราจะนั่งหงอจำยอมทุกอย่างเหมือนเด็กชายตัวเล็กๆไม่กลายเป็นมนุษย์หมาป่าและบ้าคลั่ง
พูดจบหรือยัง คุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างน่าสังเวชคุณกำลังหาข้อแก้ตัวที่ฆ่าเด็กหนุ่มพวกนั้นไม่ใช่ทุกคนและผมอยากบอกคุณว่าเขาไม่ได้แย่ทั้งหมด
คุณก็แย่เมอรี่
ผม ผมน่ะเลยแย่งั้นผมแย่ยังไงอะ
คุณปล่อยคลิปของผม เชิญผมมาออกรายการ คุณแค่อยากจะทำให้ผมเป็นตัวตลก คุณก็เหมือนพวกเขาทุกคน
คุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผมเลยสักนิดดูสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะสิ่งที่คุณทำมันนำมาสู่อะไรบ้านเมืองเกิดจลาจลตำรวจสองคนอาการสาหัสและคุณจะมีหน้ามานั่งหัวเราะและยิ้มได้มีคนถูกฆ่าตายวันนี้เป็นผลจากการกระทำของคุณ
ผมรู้ เอาเรื่องตลกอีกสักเรื่องไหมเมอรี่
ไม่ผมว่าผมฟังเรื่องตลกคุณมากพอแล้ว
คุณจะโดนอะไร
ผมไม่เอาละ
ถ้าล้ำเส้นชายผู้โดดเดี่ยวและเจ็บป่วยที่คนทั้งสังคมต่างทอดทิ้งเขาและทำกับเขาเหมือนเป็นขยะ
ผมว่าเราเอียนเรื่องตลกของคุณพอแค่นี้ เฮ้ยเรียกตำรวจจีน
บอกให้ว่าคุณจะโดนอะไรคุณต้องโดนอย่างที่สมควรจะ
เรียกตำรวจที